หอดย่ามเก็บเห็ดเก็บหอยแล้วบาดดิอืมพยาการนี่แล้วก็หัวหน้าแล้วเอาเห็ดหลายดิแล้วก็เป็นคนแพงจังหน่อยไปใส่มาเก็บแล้วก็ไล่ขานี่วัดว้าจะไปแพงคือนะ เราบอกให้คนเก็บอืมเออหน้าข่อยดิดิข่อยปลูกไว้ดิดิไปไปไปหาเก็บโคกอื่นพอละพอละแถวนี่โอ้เก็บบ่ได้เก็บบ่ได้ข่อยแพงพอละบอกผู้นึงผู้นึงก็มาคือเก่าและล่ะอืมอืมไผล่ะเหรอข่อยแพงอยู่เด้อเห็ดน่ะนะพอละเราว่าฮะเอ้าแพงจะว่าคนพี่พอละห้วยแพงกับตัวพอละไปไปไปหนีไปเก็บโคกอื่นพอละพอละโอ้ยหนอแห้งเข่าแห้งหยาบนั่นนี่พอละเราว่าจัดการมันก็ได้คือบอกยากแต่ว่าอู้เฮ็ดจังไหนกับพวกนี้ดีนอแล้วว่ามือใดมือใดก็มาเก็บเห็ดอย่างนี้ฮู้ว่าแพงมาได้ก็มาแต่เขียนป้ายซะแล้วบาดนี่ขีทานเขียนใส่กระดาษกระลังนี่ละเออผู้ใดฝ่าฝืนกูจะจัดการมึงบัดนี้ละว่าซั่นแล้วก็เลยเอาป้ายไปติดไว้บาดนี่มองทางคนไปคนมาดูๆนั่นละหาเขี้ยสูตรดีๆไปมัดทนตัวบาดนี่จะได้เขี้ยหยังละแถวนั้นเอาบาดนี่มึงมาเก็บมึงมาเก็บเพิ่นว่ามึงบ่ย่านให้มึงฮู้ไปเพิ่นน่ะจัดการมึงบัดนี้ละเพิ่นน่ะเฮ็ดเกิดเพราะเป็นจีนี่มาขุดเอาเบิดเชี่ยเอาเบิดมาไผสิมาเก็บบาดนี่ขั้นเด็ดขาดเด้บาดนี่เจ้าเพิ่นน่ะพวกเก็บเห็ดเขาเจ้าก็มาเก็บคือเก่านั่นล่ะมาอ่านป้ายผู้ลางคนก็ย่านผู้ลางคนก็หัวขวนไปซั่นละบาดนี่ผู้ลางคนก็เสยน้องนางลามาโนลาเดินป่าเอ้ามันไปอีหยังล่ะบาดนี่ป้าโธ่ว้ายมันเป็นตาย่านแท้บาดนี่เฮ้ยมันไงอันนี้เราย่านเออแค่เดี๋ยวว่าว่าได้สองที่พอนะอืมไม่ไงอันนี้เดี๋ยวบาดนี่ก็มาเห็นด้วยกันฮะป้ายอีหยังอ่านว่าจังไดน้อนี่พอนะโอ้ยอ่านบ่ออกดอกหามึงเด้อพอนะฮอดก็บ่มีไว้ย่านบาดนี่ผู้ลางคนก็โอ้ยงานเขาไปเก็บคือเก่านั่นล่ะเฮ้ยผู้ลางคนเบิ่งแล้วก็ยิ้มเฉยแล้วบาดนี่แห้งมักเขาว่าบอกข่าวต่อๆกันไปแล้วบาดนี่ฮะเฮ้ยมึงไปเก็บเห็ดมึงเห็นป้ายบ่อยู่หน้าพยาการมันอยู่ไสเพิ่นบอกข่าวกันละนะเพิ่นเขียนว่าจังไดเพิ่นว่าถ้าผู้ใดไปเก็บเห็ดเพิ่นนั่นน่ะเพิ่นสิลงโทษเพิ่นนะจับซื้อผู้ละสองเที่ยผู้น่ะเพิ่นนะหืมอีบ่เออเอาไว้เดี๋ยวเราก็แห้งกี่ไปดีอ้าวกูแห้งมากว่าสร้างว่าใช่บานมึงมาหูจักใช่บ่นั่นได้ทั้งเห็ดได้ทั้งมีแห้งฮะมันแม่นสิแม่นความมึงอย่าบอกทางพยาการเรียกงานก็บ่เฮ็ดแล้วจอบแต่เฮ็ดจอบแต่คนที่มาลักเฮ็ดบาดนี่มานั่งอยู่เงาย่างนั่นแล้วบาดมาบาดนี่มาบาดนี่กูใส่มึงก็คักละบาดนี่พุ่นนะเสร็จกูแน่มามึงมาบาดนี่เขาเจ้าก็มาเก็บคือเก่าละล่ะป้าเฮ็ดมันก็เจ้าหาอยู่หากินหาแนวอยู่แนวกินเนาะอืมบ่เว้นบ่ว่างยักมือแล้วโคกนั่นก็เลยพยาการก็นั่งจอบอยู่จังซั่นแล้วอืม มึงอย่ามาทีกูเด้อพอนะ นั่งซ่อมอยู่หันแล้วเล่าวก็เลยบ่พ่อข้าวแล้วบาดดี เห็นแต่ยางเลี้ยงหนากระดานกันมาบาดพวกเก็บเห็ดดินี่ตั้งแต่มันยิ่งอ้อยต้อยบาดดิ ตายว่ากูบาดเนี่ยเอาถ้ามามาหลายแท้บาดดิพอนะมันการลบเลยบาด มีแต่ผู้เฒ่าบาดเนี่ย มาคือบ่คือกูคิดไว้แท้ดอกบาดเดียวนะว่าไอ้พุ่นนะ หามเอ้ยพุ่นเอาจังได้พวกเฮาเอาตามคิวเด้อพุ่นนะ ว่าแล้วก็จะย่างเอาไปหาแล้วเฮ้อพุ่นนะคือยากแล้วบาดดิ อันบ่เจ้าว่าหยังก่อนดิแม่วะ โอ้ยก็มาเก็บเห็ดดีละคือว่าสองเทียสนะก็มาน่ะตัวพะนะโอ้ยมันก็หลายคนโหคนจะว่าตายบ่บาดเดียวพะนะโอ้ยข่อยบ่ยอมเด้อถ้าบ่ได้เด้อนะพะนะบ่ได้บ่ยอมเด้อข่อยเนี่ย บ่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 เอาบ่เอาว่าซั่นโอ้ยบ่ไหวพะนะ เอาบ่ผ่านบ่ผ่านบ่เอามีแต่ผู้เฒ่าๆพะนะ อันนี้เฒ่าบ่ค่ะพะนะเอออันนี้เอาอยู่ดิพะนะ พวกอื่นอันนี้ไปรอดพะนะเอาผู้เดียวเนี่ยพะนะเอาผู้นี้พะนะว้ายพะนะบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่ชอบบ่ชอบบ่จัดผู้ใหญ่การถอยจากว่าดิโอ้ยผู้ละเทียก็ได้บ่ต้องสองเทียดอกมันหลายคน อันยะพะนะพูดว่าเอาจังซี่เอาจังซี่พะนะบ่ต้องดาวท่านย่างไทยเลยแหละพวกนั้นแบบวายว่าแต่ข่อยบ่ไหวแล้ววะ ยกเลิกยกเลิกยกเลิกว่าท่านว้ายพะนะ บ่เอาบ่เอาถ้าข่อยยกเลิกแล้วพะนะยกเลิกแผนแล้วพะนะปิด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 เอาป้ายลงว่าท่านบ่ได้บ่ผ่านพะนะว่าเอาปลดป้ายไว้บ่คันเอาบาทเดียวบ่เจ้าบาทเดียวบ่ท่านยกเลิกแล้วพะนะอู้ว่าท่านเก็บเอารถสับน้องไม้กับสับเอารถพะนะโอ้ยจะมันบ่สมคุยนะพะนะ เก็บเอาตามสบายรถเด้อท่านจะได้น้องไม้กับสับเอารถท่านเออ ข่อยว่าแพงดอกเออดึกแม่มันทิมไปยกเลิก